ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของถอดสลักข่าวนะครับไปต่างประเทศกันนิดนึงครับนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นไปประชุมที่ World Economic Forum สัปดาห์ที่แล้วผมคุยไปบ้างนะครับว่า World Economic Forum คืออะไรเป็นที่ที่ประชุมนะครับของคนที่ เรียกว่าใครเป็นใครก็แล้วกันครับทุกคนต้องอยากไปตรงนี้นะครับแต่ไปต้องรวยจริงนะฮะคือไม่รวยจริงก็ต้องเป็นนักการเมืองเป็นผู้นำประเทศนะครับหรือเป็นนักวิชาการที่มีความคิดความอ่านที่คนอยากฟังเขาจะได้รับเชิญไปประชุมกันทุกปีครับ เขาบอกมีคนประชดประชันเหมือนกันนะครับเป็นคนรวย 1% ของโลกแต่คนเหล่านี้แหละครับคือคนที่คุม เศรษฐกิจจริงๆนายกรัฐมนตรีไปทำไมนายกรัฐมนตรีไป present ประเทศฮะ มีท่านนักการเมืองฝ่ายค้านออกมาบอกว่าไปโชว์แฟชั่นไม่ใช่ vision จริงๆแล้วไปโชว์ vision นะครับคือไปแสดงวิสัยทัศน์ถ้าทำไมต้องไปแสดงวิสัยทัศน์เพราะว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาสงสัยประเทศไทยครับสงสัยตั้งแต่2ปีที่แล้วที่เกิด วิกฤตการเมืองและเกิดการนองเลือดกลางกรุงเทพ สงสัยปีที่แล้วเรื่องของอุทกภัยต้องไปให้ความมั่นใจครับว่าวันนี้ประชาธิปไตยของไทยเดินหน้า วันนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็สามารถบริหารประเทศได้ในขณะเดียวกันเมื่อบริหารประเทศแล้วก็ต้องบริหารในยามวิกฤตในเรื่องของอุทกภัยหรือเรื่องของภัยพิบัติได้ด้วยก็ไปให้ความมั่นใจตรงนี้ เท่าที่ผมเช็คมาก็มีได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปแต่ในวงใหญ่ที่เขาคุยกันเนี่ย นะครับ World Economic Forum เนี่ยวงใหญ่เขาคุยเรื่องใหญ่กว่านี้เยอะเขาคุยเรื่องของระบบทุนนิยมมันจะอยู่รอดไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเป็นห่วงกันนะครับเพราะที่ยุโรปเนี่ยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง นะแล้วก็ หลายประเทศกำลังมีปัญหาเรื่องของหนี้เรื่องของคนว่างงานสเปนว่างงานถึง20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอีกหลายประเทศนี่ไม่รู้จะล้มละลายกันวันสองวัน ถ้าเกิดยุโรปแตกอันนี้แตกไม่ใช่ว่าถูกตีแตกนะครับแต่แตกก็คือเลิกใช้เงินสกุลเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตมหาศาลในโลกเลยหรือแม้กระทั่งยุโรปไม่แตกแต่ภาวะถดถอยมากๆคนที่เป็นคนส่งออกจากประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ย ก็จะมีปัญหาไทยเองนะครับก็ส่งออกเข้าไปยังยุโรปจำนวนมากเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเราจะไปพึ่งจีนอย่างเดียวไม่ได้แต่นายกรัฐมนตรีไปแวะอินเดียนะครับอินเดียก็คงจะเป็นตลาดใหญ่อเมริกายังมีปัญหา แต่นอกจากนั้นแล้วนอกจากที่เขาต้องจับตากันเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจับตากันมากตอนนี้ก็คือที่อิหร่าน นะครับที่อิหร่านเนี่ยมีปัญหาอยู่นะจริงๆอิหร่านเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับแล้วก็ยาวมาถึงตะวันออกกลางภาคอื่นซึ่งก็มีผลกระทบกับไทยนะครับอย่างอิสบอลลาที่เราเคยคุยกันเนี่ย ทำไมเริ่มออกมาปฏิบัติการนอกพื้นที่เนี่ยมันอาจจะมีกระบวนการ ที่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายหรือเปล่านะครับหรือเป็นเรื่องของเกมการเมืองระหว่างประเทศ ระหว่างมหาอำนาจตะวันตกนะครับหลายๆประเทศที่ต้องการน้ำมัน ทรัพยากรที่สำคัญในอิหร่านอิรักอัฟกานิสถานตะวันออกกลางนี่คือบ่อน้ำมัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกตะวันตกเนี่ยก็เข้าไปลุยประเทศพวกนี้บางทีเป็นธรรมบ้างไม่เป็นธรรมบ้าง แหมก็สู้กันไปนะครับหลายคนไปบอกว่าอิหร่านเนี่ยแหมกำลังจะทำระเบิดนิวเคลียร์ นะครับอิหร่านบอกฉันมีปรมาณูเพื่อสันตินะไม่มีระเบิดนิวเคลียร์ ตรงนี้ก็ ถ้าเกิดทำได้ก็ทำได้ลูกสองลูกแต่เขาบอกว่าอเมริกามีกี่ร้อยลูกอิสราเอลมีกี่ร้อยลูก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูแต่ มันก็ต้องจับตามองครับใครที่เป็นนักธุรกิจใครที่ทำมาค้าขายกับตะวันออกกลางหรือแม้กระทั่งเราอยู่กันตรงนี้ถ้าเกิดวิกฤตในตะวันออกกลางเนี่ยมันกระทบยังไงครับแค่ราคาน้ำมันขึ้นพวกเราก็เหนื่อยแล้วเราไม่ได้เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันไม่ได้ผลิตพลังงานของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหา ในอีกหลายประเทศตรงนั้นอเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้องจะมีซีเรียจะมี ประเทศในตะวันออกกลางที่เรื่องของอาหรับสปริงการปฏิวัติของประชาชนยังไม่เสร็จสิ้น ก็ต้องตามกันต่อไปและจะกลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับวันนี้พอดีรู้สึกเวลาจะเริ่มหมดแล้วนะครับผมเองต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนมีข้อคิดเห็นประการใดนะครับ SMS มาได้ที่ 4221980 หรืออยากจะดูรายการนี้ซ้ำหรือดูตอนเก่าๆนะครับก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ bangkokvoice.com ครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกับถอดสลักข่าวได้ใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ